วันนี้มาฝึกกฎแรงดึงดูดง่ายๆในสามนาทีนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามีเพื่อนอะถามผมว่าจะใช้กฎแรงดึงดูดยังไงต้องทำยังไงอะไรเงี้ยครับผมอยากจะบอกว่าความสำคัญอันดับแรกเลยนะที่คุณต้องเข้าใจก่อนว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ยทำงานเรียบง่ายและไม่ซับซ้อน แต่มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยไม่เรียบง่ายไม่ซับซ้อนคิดเยอะคิดวกวนฟุ้งซ่านและไม่เคยเป็นธรรมชาติของตัวเอง ความปรารถนาที่ส่งไปเดี๋ยวคิดกลัวบ้างเดี๋ยวคิดกังวลบ้างคิดว่าจะได้บ้างไม่ได้บ้างมันเลยทำให้กระแสที่ส่งไปเนี่ยพลังงานมันไม่ออกไปเต็มที่ดังนั้นวันเนี้ย ยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนคุณคุณคุยกับผู้ใหญ่อะ ผู้ใหญ่ก็คือเหมือนคนที่คุมกฎแรงดึงดูดก็คือธรรมชาติหรืออาจจะเป็นต้นกำเนิดหรือซอสแล้วกันนะครับเวลาคุณจะ ต้องการอะไรจากเขาอะ ต้องการของขวัญคุณต้องการของขวัญให้ได้เหมือนเด็กหรือเปล่า เด็กเวลาต้องการของขวัญเป็นยังไงครับ ไม่ได้ไม่ยอมถูกไหมมีความยืนกรานมีความดื้อรั้นมีความต้องการและความปรารถนาส่งไปเป็นหนึ่งเดียวแต่ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ย พอเราเจอโลกมามากๆเราจะวางฟอร์มทำเป็นแบบเออไม่ได้ไม่เป็นไร นู่นนี่นั่นก็เลยไม่ได้ครับดังนั้นส่งความปรารถนาให้เรียบง่ายและไม่ซับซ้อนนี่คือข้อแรกที่สำคัญเลยนะครับแล้วก็ข้อที่สองคือวันเนี้ย อย่าคิดว่าเเราเนี่ยยังไม่เก่งต้องฝึกอีกเยอะหรือนู่นนี่นั่นทุกคนมีความสามารถที่จะใช้ตรงนี้หมดทุกคนเลยนะครับแต่ความสำคัญที่คุณต้องเข้าใจอีกเรื่องนึงคือวันเนี้ยถ้าคุณฝึกคุณมีโอกาสได้ และคุณจะเก่งขึ้นแต่ถ้าคุณไม่ฝึกเลยคุณไม่มีทางได้อยู่แล้วเหมือนกับการทำทุกอย่างบนโลกออกกำลังกายวันเนี้ยออกได้วันแรกอาจจะไม่ได้แต่ทำไปทำมาก็จะดีขึ้นเรื่อยๆการฝึกก็เช่นกันครับแล้วก็ต่อมานะครับ วันเนี้ย การเริ่มฝึกที่ผมจะแนะนำเลยนะครับคือเรื่องที่ผมใช้กับตัวเองอยู่บ่อยๆเป็นการฝึกตัวเองเวลาใช้กับไฟแดงไฟเขียวก็ได้เวลาที่คุณขับรถอยู่แล้วคุณกำลังที่จะต้องการที่จะขับรถไปให้คุณตั้งจิตไปเลยว่าเวลาเกิดไฟเขียวแล้วบางทีเนี่ยทุกๆไฟเขียวที่คุณเจอให้คุณบอกตัวเองเลยว่า ทันนะฉันจะไปให้ทันหมายถึงว่าฉันจะไฟจะเขียวจนถึงจนกว่าฉันจะไปถึงอะแล้วคุณก็ทำไปเลยโดยที่ตั้งจิตแล้วก็มองอสิ่งที่เกิดขึ้นนะแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆแล้วก็ให้ให้เกิดความรู้สึกว่าฉันต้องการที่จะให้มันทันก็จะมีอยู่สองเวคือหนึ่งทันกับไม่ทันนะครับถ้าเกิดว่าทันปุ๊บแล้วคุณรู้สึกได้เลยว่าจริงครั้งเนี้ยคุณโชคดีจากการที่คุณได้ส่งความรู้สึกตรงนี้ไปแล้วคุณทันนั่นแหละคุณผ่านในบทแรกแล้วคุณไม่ต้องสนใจไม่ต้องไปนั่งสงสัยตัวเองว่ามันได้เพราะฟุกหรือเปล่านู่นนี่นั่นทำต่อไปครับและถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับลองฝึกใหม่ดูจากนั้นทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับคุณจะเริ่มรู้สึกเลยว่าจิตของคุณมีพลังมากขึ้นเพราะในความเป็นจริงอ่ะ ในการใช้กฎตรงเนี้ยไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากการสั่งจิตออกไปเลยครับเพียงแค่คุณไม่คิดว่าเฮ้ย ได้หรือไม่ได้คุณแค่บอกว่าคุณต้องการได้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันครับบ๊ายบาย